สไตล์บุ๋มบุ๋มสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสไตล์บุ๋มบุ๋มนะคะ วันนี้ก็พาแม่มาดู ข้าวในนานะคะ ข้าวที่ตัดได้ห้าวันนะคะ ก็ แม่ก็จะเดินดูข้าวนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในนาข้าวกันนะคะ ชมบรรยากาศทุ่งนานะคะ คุณนายแม่มาตรวจนาจ้ะ อันนี้ตัดได้ห้าวันนะคะ ใส่ปุ๋ยได้สองวันจ้ะ ใส่ปุ๋ยขี้วัวอัดเม็ด ท้องฟ้ามืดครึ้มเลยค่ะ มืดมากเลย ดูมืดมาจากทางโน้นนะคะ ฝนจะตก ท้องฟ้ามืดครึ้มเลยจ้าทุกคน มาอยู่นานะวันนี้ โอ้มืดทั่วเลย ลมมาแล้ว ลมแรงค่ะ ระหว่างทางขับรถกลับบ้านนะคะ ก็ต้นไม้ต้นยูคาล้มขวางทางอยู่นะคะ แล้วก็มีต้นไม้ล้มใส่นาข้าวด้วยนะคะ ข้าวกำลังดำอยู่นะคะ ไม่ได้จอดถ่ายรูปนะคะ เพราะว่าฝนตกหนักมากเลยค่ะ ถนอมสุขภาพนะคะทุกคน ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ เพื่อนใหม่อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สไตล์บุ๋มบุ๋ม เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ